สวัสดีครับ ผมนายวีรพล มาตยา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบสามเลขที่สามสิบสี่ งานครั้งที่สี่ เรื่องประชากรกับคุณภาพชีวิต คุณภาพชีวิตหมายถึง คนที่อยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่างกันในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันย่อมมีความต้องการคุณภาพชีวิตที่แตกต่างกัน คุณภาพชีวิตหมายถึงคุณภาพในด้านสุขภาพ สังคม เศรษฐกิจ การศึกษา และศาสนา ซึ่งเป็นค่าเปรียบเทียบ ไม่มีกฎเกณฑ์ตัวแน่นอน คือทุกคนหรือทุกประเทศอาจจะกำหนดมาตรฐานมาตรการต่างๆ กันไปตามความต้องการของแต่ละสังคม แต่ความต้องการในคุณภาพชีวิตย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา คุณภาพชีวิตมีความสัมพันธ์กับปัจจัย เรื่องความจำเป็นและความต้องการของการดำรงชีวิตของประชากรที่แตกต่างกันดังนี้ ปัจจัยเกี่ยวข้องกับความจำเป็น หนึ่ง อาหาร เพื่อความอยู่รอดของชีวิต สอง ที่อยู่อาศัย สาม เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม สี่ ยารักษาโรค ปัจจัยเกี่ยวข้องกับความต้องการ หนึ่ง เพื่อความตอบสนองความพึงพอใจในแต่ละบุคคล สอง ค่านิยม สาม จุดมุ่งหมายในชีวิต สี่
ไอ้เหี้ยเบล
ได้รับบริการหรือสังคมต่างๆ เรื่องที่หนึ่ง ประชากรกับอาหาร เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ของประเทศมีอาชีพเกษตรกรรม มีการบริโภคเป็นข้าวอาหารหลัก ในสมัยสุโขทัย เรามีอาหารอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ต่อมาในสมัยอยุธยาเราเริ่มติดต่อกับชาวตะวันตก เริ่มส่งข้าวเป็นสินค้า แต่ปัจจุบันปริมาณข้าวที่ปลูกในแต่ละประเทศ ลดลง เพราะพื้นที่ทำการเพาะปลูกลดน้อยลง เนื่องจากการใช้ที่อยู่อาศัยของประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และเป็นตั้ง ตัวอุตสาหกรรมต่างๆ อีกทั้งการผลิตบางปีไม่แน่นอน ต้องเผชิญกับความแปรปรวนของลมฟ้าอากาศ ทำให้ผลิตผลิตเกษตรกรรมอื่นๆ มีปริมาณน้อยไม่เพียงพอกับความต้องการ ส่วนอาหารที่ได้จากทะเลมีปริมาณลดลงเป็นอย่างมาก เนื่องจากในปัจจุบันมีเครื่องมือที่ทันสมัยในการจับปลา ทำให้การเพิ่มของปลาไม่ทันต่อความต้องการของมนุษย์ ปัจจุบันประชากรไทยมักบริโภคอาหารสำหรับสำเร็จรูป ซึ่งการปรุงอาหารเพื่อ ขายเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ อาจส่งผลต่อคุณภาพอนามัยของผู้บริโภค สอง ประชากรกับสุขภาพอนามัยและสุขภาพจิตใจ สุขภาพอนามัยของประชากรเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าประชากรประสบปัญหาด้านสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ การรักษาพยาบาลย่อมไม่สามารถประกอบอาชีพเป็นภาระให้กับสมาชิกในครอบครัว การที่ประชากรเพิ่มขึ้นทำให้ภาวะโภชนาการและการศึกษาเลวลง เพราะทรัพยากรอาหารที่มีจำกัด สมาชิกต้องช่วยกันทำมาหากิน เมื่อทำงานหนักก็มีผลต่อสุขภาพร่างกาย เนื่องจากจำนวนประชากรมากกว่าแพทย์ พยาบาลทำให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่ต้องทำงานหนักในโรงพยาบาลของรัฐ และยารักษาโรคที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศจึงเป็นอุปสรรคในการพัฒนาสุขภาพ สังคมไทยในปัจจุบัน จำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น คนไทยต้อง แย่งกันประกอบอาชีพ การดำรงชีวิต แข่งแย่งกันทั้งการเดินทาง การบริโภคอาหารที่อยู่อาศัยแออัด การดิ้นรนเพื่อปากท้องของแต่ละคน ทำให้สมาชิกในสังคมเกิดความเครียด วิตกกังวล เกิดการเอาตัวรอดนี้ทำให้ประชากรจำนวนมากที่มีอาการป่วยทางจิตมากขึ้น มีการหันมาใช้สารเสพติดให้โทษแก่ร่างกายและจิตใจ เกิดการทำร้ายทั้งคนในครอบครัวและเพื่อนร่วมสังคม สาม ประชากรกับการศึกษา การศึกษาเป็นเรื่องเครื่องมือของรัฐบาลในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกในสังคม พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองห้าสี่สอง แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่สอง พศ สองห้าสี่ห้า มาตรการ สิบ วรรคหนึ่ง บัญญัติว่า การจัดการศึกษาต้องจัดให้บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่น้อยกว่า สิบสอง ที่รัฐจะต้องจัดอย่างเคร่งครัดถึงและและมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย การจัดการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดเป็น ทำเป็น มุ่งให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่เก่งดี จากรายงานการวิจัยพบว่าวัฏจักรความวัฏจักรความงามที่แปรผันตัวหนึ่งคือระดับการศึกษาตกต่ำ ทำให้ประกอบอาชีพไร้ฝีมือ ได้รับรายได้น้อย ไม่มีเงินออม ไม่มีเงินทุน เกิดภาวะหนี้สิน ทำสุขภาพและกายและจิตย่ำแย่ ต้องใช้เงินในการรักษาพยาบาล ทำให้ความสามารถในการทำงานลดลง รายได้ก็น้อย ดังนั้นจำเป็นต้องให้ลูกลาออกจากการเรียนมาช่วยทำงาน